พี่ก็สนใจ แล้วก็พี่ก็ไม่ได้รู้ว่าจะมีค่ายอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะพอดีพี่ได้ไปเรียนสมาธิ แล้วก็พี่มีพี่ในค่าย พี่ค่ายบอกว่าอาจารย์หมอเขียวมาพี่ก็ตัดสินใจมาเลยมาที่วัดสมหวัง พี่ก็ได้แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดตามเรื่อยๆมา แล้วก็ได้ปฏิบัติตัวเองเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นพี่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ได้ไปผ่าตัดไปส่องกล้องเสร็จ ปี57ส่องกล้องพอปี59มาเจอค่ายอาจารย์หมอแล้วก็ได้เขียนคำถามไปหาอาจารย์หมอว่า ถ้าเกิดว่าเรา เป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วเราจะทานอาหารชนิดไหน เพื่อจะให้ร่างกายเราได้เกิดความสมดุล อาจารย์หมอบอกว่าเราต้องลดการกินไขมันใช่ไหมฮะแล้วก็ ลดพวกอาหารทุกชนิดที่เป็นไขมันแล้วก็ทำให้เราจะไม่ท้องไม่อืดค่ะ แล้วก็สุขภาพเราก็จะดีขึ้น พี่ก็ปฏิบัติตัวเรื่อยๆมาแต่บางครั้งก็มีบ้าง ที่เราก็จะแบบ มีกินนู่นกินนี่ฮะก็มีอาการแต่พอพี่นึกได้พี่ก็จะมาดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ใช้ชีวิตก็ เป็นต้น แบบนั้นเรื่อยๆมาแล้วก็เข้าค่ายมาเรื่อยๆค่ะ พี่ก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ประทับใจ ทุกคนที่อยู่ในค่าย นะคะมีมิตรไมตรีที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนพี่น้องที่ให้คำแนะนำที่ดีค่ะ ก็คิดว่า ก็พี่ก็ปฏิบัติแล้วก็พอดีพ่อบ้านที่บ้าน ก็ ชวนด้วยแต่เขาก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเต็มร้อยอะไรนะคะเขาก็พอทานได้พอพี่ทำอาหารทำโอ้ยไม่จืดมาก พี่บอกว่าก็ทานไปก่อนก็ ค่อยๆทานนะเขา ก็ทานได้หลังจากนั้นเขาก็จะไม่บ่นเขาก็แล้วก็ชวนให้มา ค่ายนู้นค่ายนี้เขาก็ยังตามมาค่ะ แล้วก็ นั่นแหละพี่ก็มาเรื่อยๆก็ประทับใจพี่น้องทุกท่านค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ